คือเหรียญซ้อนมอไซค์ หลวงพ่อโก๊ะวัดเก้าห้อง ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อโบวัดโคกหิรัน เทพเจ้าน้ำมนต์แห่งเมืองกรุงเก่า ถือว่าเป็นเกจิคณาจารย์ที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี และในปีพ.ศ. 2534 ทางวัดได้มีดำริการสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาหนึ่งรุ่น โดยหลวงพ่อโก๊ะท่านอยากจะได้เหรียญแปลกๆขึ้นมาสักหนึ่งรุ่น เพื่อหารายได้สมทบทุน สร้างพระอุโบสถให้แล้วเสร็จที่ก่อสร้างมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่แล้วเสร็จ โดยหลวงพ่อโก๊ะวัดเก้าห้อง ท่านได้บอกกับลูกศิษย์คนหนึ่งว่า ท่านอยากจะสร้างเหรียญแปลกๆขึ้นมาสักหนึ่งรุ่น และลูกศิษย์คนนั้นก็ได้ตอบไปว่า หลวงพ่อจะเอาแบบไหนครับ จะเอาแบบขี่นู่นขี่นี่เหมือนหลวงพ่อปานใช่ไหม หลวงพ่อตอบกลับมาทันทีว่าใช่ แต่ครั้งนี้ข้าจะขี่มอเตอร์ไซค์ หลังจากนั้นลูกศิษย์ก็ได้เตรียมรถมอเตอร์ไซค์กล้องพร้อมถ่าย มอเตอร์ไซค์ก็คือ Yamaha Bell 80 แล้วก็ได้พาหลวงพ่อมาที่รถ